ได้มีโอกาส ได้มาร่วมงานมหาปวารณานะคะ แล้วก็รู้สึกดีใจค่ะ แล้วก็ได้ไปทำวัดเช้าได้ยิน พ่อครูให้สรุปคำว่า คนที่ ไม่แคร์ใครคือคนโง่ใช่ไหมฮะ ตรงนี้เนี่ย ก็มาได้พิจารณาตัวเองนะว่า โอ้ไม่แคร์ใครคือคนโง่เนี่ย ก็ มันก็มีเหตุปัจจัยนะคะว่า ก็แคร์อยู่นะคะมีวันหนึ่งนะคะ ได้เห็นไลน์อะค่ะไลน์ที่เขาส่งมาทางให้ชาวพลังบุญดูว่าพอวันใกล้จะมางานมหาปวารณาเนี่ย ก็เห็นไลน์ ที่ส่งเข้าไปว่าบ้านพลังบุญนะตอนนี้นะ มีการจัดกวาดทำความสะอาด แล้วก็มีท่านสมณะ มาทำความสะอาดหน้าบ้านให้ตั้งสองท่านเลยนะมีท่านฟ้าไทยกับท่านติขะโอ้โหพอฟังแล้วนะคะ คำว่าไม่แคร์เนี่ยคงเป็นไปไม่ได้รู้สึกว่าจิตสำนึกมันขึ้นมานะคะขนลุกเลยนะว่าโอ้โห เราเนี่ยเป็นคนหนูโดยไม่รู้ตัวนะเนี่ย ประมาณนี้นะก็เลยมีความรู้สึกว่าเราจะทำไงเราจะพยายาม ไป ร่วมงานให้ได้ เราไปถึงเนี่ยเราจะต้องทำยังไงเนี่ยก็พยายามนะว่า มีกิจกรรมอะไรไม่ว่าจะทำวัดเช้าหรือว่าไปร่วมกิจกรรมในสวนอะไรเราจะ ไปให้ได้ทุกงานทุกกิจกรรมนะก็มีความตั้งใจว่า จะเอาสิ่งที่ดีๆนะฮะที่พ่อให้ แล้วก็ท่านสมณสิกขามาศให้มาเนี่ยเก็บเกี่ยวเอาไปใช้อะค่ะว่าการที่ไม่แคร์ใครเลยเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้หรอกค่ะว่าเราจะต้องอยู่ร่วมกันมันจะต้องแคร์กัน คำว่าแคร์ก็คือว่า นึกถึงอะไรสิ่งที่ดีๆบอกกล่าวกันแล้วก็อันไหนที่เรา มีความรู้สึกที่ไม่เราก็ต้องดูตัวเองอะว่า เราต้องทำยังไงให้ไปกับหมู่ให้ได้อะไรอย่างนี้นะคะก็มีความรู้สึก อย่างนั้นจริงๆค่ะ ประมาณนี้นะคะ ค่ะ ค่ะ